นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ตันตันตันตะรันตะระ ตันตันตันตะริดันตะระ ตันตันตะริดาริดันตะระ ตันตันตะริดาริดันตะริดา เก่งบวกรวยก็คือหลวงพ่อกวยเก่งบวกรวยก็คือหลวงพ่อกวยเก่งทางรวยพุทธคุณหนุนช่วย ผู้ใดอยากดีอยากดังอยากรวยผู้ใดอยากดีอยากดังอยากรวย กราบหลวงพ่อกวยแล้วจะรวยจะปังพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา มิพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา มิพุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉา มิ สาธุ